Captain Kidd Persona ของสเกลใน Persona 5 มีที่มาจากใคร เราไปฟังกันครับ วิลเลียม Captain Kidd คือหนึ่งในโจรสลัดชาวสกอตแลนด์ที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ในความจริงแล้ว ชีวิตของเขาไม่ได้เป็นโจรสลัดอย่างที่หลาย ๆ ท่านเข้าใจแต่อย่างใด วิลเลียมคิดเติบโตมาเป็นคนล่องเรือมากฝีมือ ก่อนจะได้รับเลือกให้เป็น privateer หรือทหารเรือที่ได้รับอนุญาตให้ปราบศัตรูบนน่านน้ำแทนรัฐบาลอังกฤษได้ หรือเรียกง่าย ๆ ว่าสลัดหลวงนั่นเอง แต่ในระหว่างภารกิจเขาได้ยึดเรือลำหนึ่งมาที่มีชื่อว่าเคดักเมอร์แชนท์ที่บังเอิญเป็นเรือของพันธมิตรอังกฤษทำให้เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นโจรสลัดไป แม้คิดจะอ้างว่าเขายึดเรือตามสิทธิ์ของ privateer ก็ตาม แต่รัฐบาลอังกฤษก็ไม่เชื่อ และมองว่าเขาทำเกินคำสั่ง สุดท้ายคิดจึงถูกส่งกลับอังกฤษเพื่อนำไปพิจารณาคดี และถูกตัดสินประหารชีวิตในที่สุด เรื่องราวนี้ทำให้เขากลายเป็นโจรสลัดที่มีภาพลักษณ์เป็นกบฏผู้ต่อสู้กับอำนาจที่ไม่ยุติธรรม สไตล์ของ Captain Kidd จึงถูกนำเสนอเป็นเรือโจรสลัดหัวกะโหลกที่ติดปืนใหญ่สื่อถึงความดุดัน รุนแรง และความเป็นนักสู้ ซึ่งเข้ากับตัวตนของริวจิที่เป็นคนตรงไปตรงมา หัวรั้น ไม่ยอมแพ้ และพร้อมสู้กับผู้ใหญ่ที่ใช้อำนาจกดขี่ในทุกๆทาง Captain Kidd Persona ของริวจิจึงไม่ได้เป็นโจรสลัดที่ชั่วร้าย แต่เขาคือตัวตนของความกบฏ ความดุดัน และการไม่ยอมถูกควบคุมโดยผู้มีอำนาจ ไม่ต่างจากตัวตนของริวจิ เพราะทั้งคู่เป็นคนที่ไม่ยอมก้มหัวให้ใคร และพร้อมต่อสู้กับความอยุติธรรมเหมือนกันนั่นเองครับ